สวัสดีทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สูตรหวยลาวสูตรที่3นะคะ สูตรหวยลาวที่3ของเรานะคะ มาดูผลเนาะในวันที่9 พย 63นะคะ แอดทำเลขให้กับเพื่อนๆไปนะคะเดี๋ยวขอเขียนอีกนิดนะคะมันจางไปนะคะ มาดูผลกันก่อนเนาะผลออกกันที่8 1 5 4 1นะคะ ก็ ยินดีกับเพื่อนๆนะคะในสูตรนี้เนาะ สูตรที่3นะคะงวดที่แล้วก็เข้านะคะบนล่าง ชุดนี้นะคะสูตรที่3ก็เข้าบนล่างอีกนะคะ <laughs> แต่ว่าแอดไม่ได้เลือกชุดนี้ให้เนาะ14นะคะ แต่มาเข้านะคะ และ15นะคะ เราวินกันเลยในชุดนี้เนาะ บนล่างกันเลยนะคะ แอดก็รีบ มาอัปเดตนะคะ หวยลาวให้กับเพื่อนๆนะคะ ชุดนี้เราถูกกันเลยนะคะ นะคะ เรียบร้อยนะคะชุดนี้เรา ปังปังกันนะคะ วินเลยนะคะชุดนี้วินบนล่างกันนะคะในสูตรลาวที่3แอดจะมาทำสูตรกันต่อให้กับเพื่อนๆนะคะในวันที่12 พยเนาะ แอดย่อตัวนิดนึงนะคะ มันปรับ เห็นไหมคะเนี่ย นะคะ มาคำนวณกันในชุดนี้เลยนะคะ เห็นกันไหมเนาะ นะคะ มุมสูงไปนิดนึง นะคะ ชุดแรกที่เราจะคำนวณนะคะ ปากกาไม่ติดเนี่ย ปากกาไม่ได้ใช้งานมันเลยติดนี่ก็เยอะนะคะ มาเราจะใช้นะคะในสูตรคำนวณเนาะ1 บวก 1 บวก 5 บวก 4 บวก 4 บวก 1 บวก 1 ตามด้วย บวก2นะคะ อ่ะนี่จะเป็นชุดแรกนะคะในการบวกเนาะ1บวก1เป็น2นะคะ2บวก5เป็น7 7บวก4นะคะ เท่ากับ11 11บวก4จะได้15นะคะ15บวก1เท่ากับ16 16บวก1เท่ากับ17 17บวก2 17 18 19จะได้9นะคะ9 0 1 2นะคะ มา นี่เราได้ชุดแรกแล้วนะคะคือ9คือ0คือ1และ2นะ มาดูชุดต่อมากันเลยนะคะ4บวก4บวก1บวก1ตามด้วย บวก2นะคะ4บวก4เป็น8นะคะ8 8บวก8อ่ะ4บวก4เท่ากับ8นะคะ8 9 10 11 12นะคะจะได้2นะคะ2 3 4 5นะคะ เราจะได้แล้วนะคะในชุดนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเขียนชุดวิ่งกันนะคะ วิ่งเด่นรองเนาะ อ่ะในชุดนี้นะคะ มาคู่กันเลยนะคะ ขอขยับหน้าจอเนาะ ในชุดคู่นะคะ คู่แรกนะคะ92 93 94 95นะคะ ชุด0นะคะ02 03 04 05นะคะ ชุด1นะคะ12 13 14 15นะคะ อ่ะมาดูชุดต่อมานะคะ ชุดที่2นะคะ22 23 24 25นะคะ อ่ะเราจะได้กันแล้วนะคะในชุดคู่นะคะ ลบนิดนึงเนาะ เขียนหมึกมันนั่นไปนะคะเนี่ย มันลบไม่ได้ ได้แล้วนะคะในชุดนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูชุดวิ่งเด่นกันนะคะแอดจะให้วิ่งเด่นกันอยู่ที่ 2 3 4นะคะ ในชุดนี้จะติดกันวิ่งอยู่ที่2ติด3และติด4นะคะ อ่ะ แอดจะขอเลือกในชุดนี้ให้กับเพื่อนๆนะคะ สาย ที่จะมานะคะก็คือ2นะคะ ลองนะคะตัวรองเนาะ4นะคะ อ่ะทำไมถึงเลือกชุดนี้เนาะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ เด่นนะคะชุดแรกคู่นะคะที่เราจะเลือกกันก็จะมีอยู่ที่2 4 2 5มาต่อนะคะ51 54แอดไม่ได้เลือกเนาะ แอดเลือกกันที่ชุดนี้นะคะ อ่ะสาย2เนาะ2กับ4เนาะ แอดเลือกกันอยู่ที่40 50นะคะ นะคะ มาดูในชุดเบิ้ลกันเนาะ วันนี้ตัวเพิ่มของแอดขอเพิ่ม1ตัวนะคะที่81นะคะแล้วก็85นะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะเพื่อนๆนี่จะเป็นตัวเพิ่มนะคะ เพิ่มกันไปนะคะ เผื่อมันจะอยู่ในสูตรก็ได้นะคะถ้าเกิดเนาะ เนาะ นี่จะเป็นลาวสูตรที่3นะคะที่เรา ถูกกันในชุดนี้นะคะ บนล่างเนาะ นี่ก็จะเป็นงวดใหม่นะคะของ วันที่12นะคะ อ่ะ ก็จะลาคลิปนี้ไปนะคะ รู้สึกว่าอุปสรรคเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ช่วงเช้าๆนี่จะมาขายของกันเยอะนะคะ ที่แถวบ้านแอดนะคะ ก็มักจะเปิดเพลงกันนะคะ แอดก็ไม่สามารถแอดนานได้มากนะคะ เพราะเดี๋ยว จะโดนลิขสิทธิ์นะคะ เพลงเนาะ อ่ะงั้นขอลาคลิปนี้ไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมารับชมกันใหม่นะคะ ในวันต่อมานะคะ กับชุดหวยลาวเนาะ สูตรต่อไปกันนะคะ ขอลาคลิปนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ